อยู่กันที่ช่อง Curfew px อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมา เอ่อ แกะกล่องของตัวนี้ แบตเตอเลี่ยนตัดผมนะคะ เอ่อ ไม่สะดวกจะเข้าร้านตัดผมนะคะ เพราะตอนนี้เรา เอ่อ โควิดระบาดมากๆเลย แล้วก็เราก็เลยสั่งเป็นสินค้าออนไลน์ แบตตาเลี่ยนตัดผมมา อันที่จริงเราไม่เคยตัดมาก่อนเลยนะ แต่ว่า สังเกตจากร้านตัดผมว่าวิธีการตัดผมเขาเป็นยังไง ทีนี้รุ่นนี้เนี่ยรายละเอียดของรุ่นเดี๋ยวเราขึ้นให้ที่หน้าวิดีโอนะคะ ก็คือมันสามารถปรับระดับได้ เท่าที่เราอ่านมานะ เรายังไม่นี่แกะมาเลยยังไม่ได้ใช้นะ เนี่ยระดับ ความสั้นยาวของเส้นผมนะคะ เนี่ย เราปรับได้ ไปได้ถึง ยี่สิบเอ็ด เบอร์ ยี่สิบเอ็ด นี่ อันนี้น่าจะเป็นการนี่ตัวแบบไอตัว ใบมีด เส้นผมที่ยาว ถ้าเกิดอยากสั้นก็ปรับลงมาตรงนี้ ก็จะสั้นหน่อย นะ เดี๋ยววันนี้เราลองตัดเลย นี่ปุ่มเปิดปิดของเขา อ๋อ แสดงว่าเขามีไฟไว้แล้วเนาะ ดีนะเมื่อกี้เราไม่ได้ไปจับตรงนั้น นี่ น้ำหนักเบานะ แล้วก็มีรูเสียบ เดี๋ยวขอดูตัว สายเสียบชาร์จนี่ สายเสียบชาร์จของเขา เดี๋ยวขอตัดนิดนึง นี่เขามีสายมาให้ตามนี้เลย เดี๋ยวเรายังไม่ได้ชาร์จไฟเลยนะ ก็คือมีตัวน้ำมันนี่ทา นะคะ ทาตรงเนี้ย ตรงใบมีดนะ เนี่ย ตรงใบมีด แล้วก็ตัวแปรงมาให้ แล้วก็มีสาย เสียบชาร์จเนี่ยดูความยาวหน่อย เดี๋ยวเราต้องลองชาร์จเอาไว้ก่อน เห็นว่า ชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ยใช้ได้นานเลย นะ เดี๋ยววันนี้เราลองมาตัดดูว่าใบมีด เอ่อ อย่างเงี้ย เราสั่งมา อันนี้เป็นสินค้าของ Xiaomi นะคะ หรือ หรือมี่ หรือ Xiaomi นั่นเอง นะคะ แต่อยู่ภายใต้แบรนด์นี้ชื่อนี้ ว่า ใช้แล้วเป็นยังไง เดี๋ยวลองปรับ ปั๊บ เดี๋ยวเราจะให้เห็นใบมีดชัดๆตรงนี้นี่ นี่ สั่นใบมีดสั่นเห็นไหม โอเค เสียบสายชาร์จได้เลยนะคะ แล้วตัวนี้เราก็ไปต่อ ต่อสายชาร์จได้เลย ลองเสียบปลั๊กดู พอเสียบเสร็จแล้ว ไฟก็จะขึ้น แต่ตรงนี้เป็นกระพริบนะคะ ถ้าหยุดกระพริบแล้วคิดว่าคือการชาร์จแบตเต็มเรียบร้อยแล้ว ถ้าเขาหยุดกระพริบนะ โอเคค่ะ ทิ้งไว้ก่อน ค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูเลยว่าตัดแล้วออกมาสวยไหมใช้ได้จริงไหม เท่าที่อ่านในรีวิวคือรุ่นนี้โอเคนะคะ แล้วก็นี่รูปทรงสวยงามวัสดุดีนะ ไปเลยค่ะ ตัดออกมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นรูปถ่าย เอ่อ จากการตัดสองภาพด้านบนนะคะ เป็นรูปที่ก่อนจะตัดนะน้องผมยาวมากเลย แล้วก็สองภาพด้านล่างนะ เป็นรูปที่หลังจากเราตัดแล้ว ก็คืออันนี้เป็นการตัดผมครั้งแรกเลย รู้สึกตื่นเต้นมากแต่ว่า เอ่อ อุปกรณ์การตัดของเราใช้ง่ายนะ แล้วก็อันนี้เป็นอีกภาพหนึ่งเป็นสองภาพแรกนะคะ เป็นภาพก่อนตัดของคุณพ่อน้องเคอร์ฟิวนะคะ ส่วนภาพสุดท้ายก็เป็นภาพหลังตัด สรุปการใช้อุปกรณ์ชิ้นนี้ก็คือถือว่าคุ้มนะคะ ซื้อมาในราคา สองร้อยยี่สิบห้า บาท ตอนนี้ตัดไปได้แล้วสองครั้ง คิดว่าถ้าเริ่มผมยาวกันอีก เราก็จะทำการตัดใหม่อีก ยังไงถ้าคลิปนี้เห็นว่าเป็นประโยชน์นะคะ รบกวนแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์และกด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะคะ รับชมคลิปจากช่องเราใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Curfew px แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ